รู้ฤกษ์รู้เรานะครับร่ำรวยรื่นลม เพลงอังอยู่อีเฮงเฮงนะครับ วันนี้มาดูวันที่มาคุยเรื่องหลักฮะ หรือหกประสาน มีหลักฮะแล้วก็มีสามฮะสามประสาน การประสานกันเหล่านี้ เป็นฤกษ์มงคลทั้งหมดเลยที่ เราจัด เข้ามาเพื่อที่จะดูฤกษ์ มันก็จะดียิ่งทีนี้การดูฤกษ์ เจ้าภาพต้องไม่ชงตัวเหล่านี้นะครับ ปีเดือนวันยาม พยายามถ้าเป็นฮะก็จะเบาไปไม่โดนนะครับ ตรงนี้ยาม ตัวนี้สีแดง2ตัวโอเค ตัวนี้24ฤกษ์ ตัวนี้20ดาว24ดวงนี่ ฤกษ์12ฤกษ์ ตรงนี้หงีทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้ห้ามอะไร แม่ย่านางอยู่นี่เถาซิง นะครับตอนนี้ผมยก สีเขียวมาไว้บนสมุดเพื่อการดูได้ง่ายๆหน่อย วันนี้อันนี้คือปี เดือน วันยาม จื้อเป็นปี ไทยสวยปีนี้ก็คือปี จื้อทิ่วฮะเป็นดิน โอ้โหอันนี้ก็ดีมากเลยครับเพราะฮะกับไทยสวยก็ ทุกอย่างก็เหมือนกับเชิญในพลในหมื่นมาร่วมงาน ตรงนี้ยัง ยามวัน เดือนทางฮะอีก จีอิวทิว ฮะเป็นทอง ถ้าลักษณะนี้เนี่ย คนเจ้าภาพต้องการธาตุทอง ก็จะสนับสนุนเป็นเพื่อนกันไปดี หรือว่า เจ้าภาพต้องการน้ำ ทองกับเกิดน้ำก็ดี เพื่อสนับสนุนทิศทางของบ้านหรือภูเขา หรือเจ้าภาพ คนที่เรา จัดดูฤกษ์ให้นะครับ มาดูหลักฮะตัวนี้หน่อย หลักฮะหกประสาน ผมเขียนไว้เป็นกลอน เพื่อการจะจำง่าย ถ้าท่องเฉยๆจำยาก จื้อทิ่วเป็นดินปลูกไม้ เอียงไหเป็นไม้เป็นเถา เบ้าสุกเป็นไฟแจ๋วจิ๋ว ซิงอิ๋วสุวรรณีชอบชิม จีซิมเป็นน้ำวารี โง่บีเป็นไฟไวเอ่ย การฮะแบบนี้เนี่ย จื้อทิ่วจะเป็นดินนะครับสองตัวนี้รวมกันเป็นชวดกับฉลูรวมกันเป็นดิน เอียงไห เสือกับหมูรวมกันเป็นไม้ เบ้าสุก เถาะกับจอรวมกันเป็นไฟ ซิงอิ๋ว รวมกันเป็นทอง จีซิมเป็นน้ำ โง่บีเป็นไฟ เป็นไฟก็ทีนี้เรา ก็ดูเจ้าภาพด้วยดูทิศทางด้วยว่า ต้องการให้สนับสนุนด้วยอะไร นะครับ เราก็จะดูฤกษ์ ให้ได้หลักฮะสัมมะ สมัยก่อนบาง อย่างเช่น หลักฮะมีประโยชน์อะไร ท่านจะมีลูกสาวหรือหาภรรยา เราเกิดปีชวดก็มีภรรยาปีฉลูก็เรียกหลักฮะ เราเกิดปีเสือมีภรรยาปี หมูคือไหก็เป็นหลักฮะ เราเกิดปีเถาะมีภรรยาเป็นปีจอ หรือเป็นเพื่อนเป็นปีจอก็ดีก็เป็นหลักฮะ เราเป็นปีมะโรง มีเพื่อนเป็นปีละกาเรียกว่าหลักฮะ <coughs> ก็ได้คู่ประมาณนี้ มะเมียได้คู่เป็น มะแม่ ก็เป็นหลักฮะก็เขาว่า อยู่เย็น กันสบายนะก็มีความสุขดีครับ ก็ความสุขก็จัดสรรหาได้จากการดูฤกษ์ เพื่อสนับสนุน กิจวัตรประจำวันและชีวิตครอบครัวให้เป็นสุข ยิ่งยิ่งขึ้น โดย ใช้คัมภีร์เก่าๆมาเป็นการสนับสนุน ชีวิตประจำวันของเรา